สวัสดีครับมาติดตามสถานการณ์ของ Moto2 2023 สนามแรกของฤดูกาลนะครับก็เริ่มต้นไปเมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ที่ 24 มีนาคมแล้วครับเดี๋ยวเราจะพาไปติดตามผลการซ้อมที่เกิดขึ้นที่ปอร์ติเมากันครับ เอาละครับก็พาทุกท่านมาดูการซ้อมนะครับในครั้งแรกของ Moto2 ครับซึ่งก็มีนักแข่งไทยอย่างก้องสมเกียรติจันทรานั้นลงแข่งขันด้วยในสนามแห่งนี้ครับ ปีนี้ก้องเองก็เริ่มต้นด้วยดีนะครับจากการทดสอบแล้วก็การซ้อมหลายๆ ครั้งถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวและในการซ้อมครั้งแรกครับ ไอโอกุระนั้นจะไม่ได้ลงทำการแข่งขันในสนามแรกของปีนี้ครับเพราะว่าเจ้าตัวยังคงได้รับการบาดเจ็บและหายไม่ทันนะครับหลังจากที่ ไปพลาดล้มจากการฝึกซ้อมจนข้อมือซ้ายหักนะครับ นี่ครับ Get Well Soon ครับทีมได้ติด ป้ายนะครับแล้วก็อยู่ในรถแข่งของก้องของไอโอกุระครับหมายเลข 79 และนี่ครับก้องสมเกียรติจันทราได้รับความสนใจอย่างมากจากสื่อในต่างประเทศแล้วครับรวมไปถึงการถ่ายทอดสดของ MotoGP ด้วย นี่ครับ อยู่ในปีที่ 5 ของฤดูกาลของ Moto2 แล้วครับสำหรับก้องสมเกียรติจันทรา เปโดรคอสตาครับจังหวะนี้ครับ จังหวะที่ลงมาตรงเนินตรงนี้ครับและก็หลุดออกไปครับที่โค้ง 11 นี่ครับเปโดรคอสตาถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์โลกเลยครับสำหรับ Moto2 ในฤดูกาลนี้ หลุดออกไปตรงนี้ครับ ขณะนี้คือก้องสมเกียรติจันทราครับ ปีนี้ก็ถือว่าขยับทำเวลาได้ดีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการทดสอบที่เคเรสแล้วก็ปอร์ติเมา ขณะที่การซ้อมในวันแรกนะครับก้องลงไปซ้อมในช่วงแรกๆก็ค่อยๆไล่กดเวลาครับไม่ได้ทำงานหนักมากกับการเค้นเวลาต่อรอบ แต่พอหลังจากที่เข้ามาที่พิทในครั้งแรกนะครับรันแรกออกไปเนี่ยก้องอยู่อันดับที่ 11 แล้วกลับมาเข้าพิทจากนั้นฝนตกครับทุกท่านพอฝนปรอยลงมาเนี่ยมันก็เลยทำให้นักแข่งหลายๆคนแล้วครับไม่กล้าที่จะกดเวลากันสักเท่าไหร่ กลัวที่จะพลาดล้มครับ ทีมงานก็ยิ้มนะครับก้องบอกโอ้เซอร์ไพรส์ครับฝนตกซะงั้น ใส่แว่นครับโอ้โหมามาเด็กเรียนเลยครับก้องสมเกียรตินี่ฮะลองฝนปล่อยลงมา แฟนๆแล้วครับอยู่ตรงนี้ และก็จบการทดสอบครับจบการซ้อมใน session แรกแล้วครับกลายเป็นว่าเจคดิกสันเป็นคนที่เร็วที่สุดเลยครับนี่คือมาริโอกอนซาเลสอยู่อันดับที่ 3 นี่คือโทนี่อโบลิโนครับจบในอันดับที่ 4 มาสรุปผลการซ้อมครั้งแรกของ Moto2 หน่อยครับเจคดิกสันเร็วที่สุดเลยครับนาที 43.046 วินาทีครับตามด้วยเปโดรอคอสตาเฉือนกันแค่ 0.05 เท่านั้นเองครับอันดับที่ 3 มานูเอลกอนซาเลสอันดับที่ 4 นะครับเป็นของโทนี่อาโบลิโน อันดับที่ 5 เฟมินอัลเดเกครับอันดับ 6 แซมโลสอันดับที่ 7 เชเลสติโนวีเอติอันดับที่ 8 แอรอนคาเนตครับอันดับที่ 9 อลอนโซโลเปสอันดับ 10 เป็นของฟิลิปซาลาชครับอันดับที่ 11 เจเรมี่โอโคบา12 ก้องสมเกียรติจันทรานะครับอันดับที่ 13 โบเบนสไนเดอร์ 14 ครับแบร์รี่บอลเตอร์สครับ 15 เซอร์จิโอกาเซีย 16 บอคาโกเมสครับอันดับที่ 17 เป็นของอัลเบิร์ตอารีนาส 18 นะครับซอนต้าวันเดนกูเบิร์ก 19 ดารินบินเดอร์นะครับอันดับที่ 20แล้วครับเป็นของรอรี่สกินเนอร์ 21 มาร์กอสรามิเรส 22 ชอนดิแลนเคลลี่นะครับอันดับที่ 23 เป็นของโจโรบสตามด้วยลอเรนโซเดลาปอต้า และอันดับที่ 25 ครับลูคัสทูโลวิส มีต่อท้ายนิดนึงครับอันดับที่ 26 ครับโคตะโนซันเนะ 27 เป็นของเดนิสฟอกเจียครับ 28 นะครับจอร์ดี้ตอเรสแล้วก็อันดับที่ 29 ตกเป็นของอเล็กซ์เอสกริกนั่นเองครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของ เจคดิกสันนะครับผู้ที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดในการซ้อมวันแรกของ Moto2 นาที 43.046 นะครับประเดิมการซ้อมใน free practice ที่ 1 ได้ยอดเยี่ยมจริงๆขณะที่ก้องสมเกียรติจันทราก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในการซ้อมครั้งแรกอยู่อันดับที่ 12 ไม่ได้ตามผู้นำห่างนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับในช่วงของการซ้อมครั้งที่ 2